สวัสดีค่ะ วันนี้ครูตุ๊กจะมาแนะนำทริคในการยืนหลังตรง เวลาที่เรายืนนะคะ หลาย ๆ คนจะลืมที่จะบริหารกล้ามเนื้อ กล้ามเนื้อส่วนที่ทำให้เราหลังตรงนะคะ ก็จะมีส่วนที่หนึ่งค่ะ กล้ามเนื้อช่วงเวลาหน้าอกถึงหัวไหล่ พอกล้ามเนื้อส่วนนี้ยึดตึงจะทำให้ไหล่ห่อ ส่วนที่สองก็คือส่วนที่เป็นสะบักนะคะ ถ้าสะบักเราห่างก็จะทำให้ไหล่ห่อได้เช่นกัน ดังนั้นครูจะมาบอกสองเทคนิคในการบริหารกล้ามเนื้อส่วนนี้ค่ะ ส่วนแรกนะคะ ให้วอร์มกล้ามเนื้อก่อนด้วยการลองหมุนหัวไหล่ ใครเคยออกกำลังกายแบบนี้มั้งคะ หมุนหัวไหล่ เอามือจับที่บริเวณไหล่นะคะ แล้วหมุนไปด้านหลังนะ หมุนด้านหลังเพื่อที่จะยืดกล้ามเนื้อส่วนนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้ยกมือขึ้นนะคะ เอามือแตะไปที่สะบักหลังค่ะ ยกมือขึ้น เอามือแตะไปที่สะบักหลัง เอามืออีกข้างหนึ่งมาจับบริเวณนี้ค่ะ แล้วยืนค้างไว้ สามสิบ วินาที ทำทั้งสองข้างแบบนี้นะคะ เพื่อดึงสะบักให้ไปข้างหลังและยืดส่วนหน้าไปพร้อมๆกันค่ะ ก็จะทำให้กล้ามเนื้อถูกคลายทั้งคู่นะคะ แล้วก็หลังเราจะตรงขึ้นค่ะ อีกเทคนิคนึงนะคะ เวลาที่ยืนในเวลาปกติทำได้แบบนี้ง่ายๆค่ะ ให้หมุนไหล่ขึ้นนะคะ เสร็จแล้วดึงสะบักเข้า หมุนไหล่ขึ้น ดึงสะบักเข้า แบบนี้นะคะก็จะทำให้ช่วงลำตัวตรงขึ้น แต่ควรจะทำพร้อมควบคู่ไปกับการบริหารกล้ามเนื้อค่ะ จะทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรง ยืดหยุ่น และมีความเสถียรในการจัดวางบุคลิกให้มากขึ้นค่ะ
ครูตุ๊กฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดเห็นโพสต์ก่อน เพื่อไม่ให้พลาดการติดตามสาระข้อมูลดีๆด้วยนะคะ